สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อยู่อำเภอปากบางเนี่ยครับ อาหารเจ้าของปากบางนี่จะร่ำลือกันนะว่าอร่อยจริงนะครับ ผมมากินบ่อยแต่ว่าไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ลุงเด่นจะพามาชิม เอ่อนะครับลุงเด่นจะพามาชิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาช่อนนะครับ มาเมืองสิงห์บุรีปลาช่อนเขาเยอะนะครับ ลองไปดูหน้าตาของ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาช่อนนะครับ ครับก๋วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาช่อนนะครับ เอ่อ ต้มยำพุงไข่หัวปลาหกสิบอ๋อต้มยำทะเลก็มีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูในร้านนะครับ เตี๋ยวต้มยำปลาช่อนนะครับ นี่ แถวเมืองสิงห์บุรีลพบุรีพวกนี้คนทำน้ำพริกแกงป่าพวกนี้จะอร่อยมากนะผมว่านะครับ เขาทำอาหารอร่อยนะคนจังหวัดนี้ครับเดี๋ยวพาไปชิมดูครับ ครับผมนี่ครับเอ่อ สูตรต้นตำรับเมืองสิงห์บุรีครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาช่อนนะครับ หน้าตารสชาติจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไปดูในร้านเขานะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาช่อน
ต้มยำปลาช่อนก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลต้มยำหัวพุงปลาช่อนเนื้อปลาช่อนลวกจิ้ม
ครับ ไอ้ไอ้ต้มยำหัวพุงนี่มันคือกินกับข้าวสวยเหรอครับ
ใช่กินกับข้าวเปล่าค่ะสั่งรสจัดได้เลยรสจัดรสอ่อน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณบ้านบางระจัน อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนี่อาจจะเป็นหมูโบราณ
อ๋อ ครับ อยากกินต้มยำพุงไข่เนี่ยเนาะ
จ้า
อยากชิมอันนี้แหละครับต้มยำพุง
พุงอ่าหัวพุงนี่นะฮะอ่าจ้ะข้าวเปล่าเนาะเชิญค่ะ
ครับ แต่เอ่อแต่ว่าจะกินไม่หมดเพราะถ้าผมจะสั่งก๋วยเตี๋ยวปลาช่อนอีก เดี๋ยวรอบหน้าจะมาชิมนี่แล้วกันนะวันนี้จะชิมอ่า
ค่ะ จ้ะ
เอ่อ
ทานน้ำอะไรคะหัวพุงปลาช่อน
ครับผมกินกับข้าวกินกับข้าวเปล่าเนาะ
จ้ะ จ้าค่ะ
ครับผมครับครับ ที่จริงเนี่ยตั้งใจจะมาชิมอันนี้นะครับอ่า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาช่อนนะครับแต่ว่า แต่ผมเจอพุงต้มยำพุงไข่กับพุงไข่กับหัวปลาซะก่อนนะครับแต่รอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าครับผ่านมาผมผ่านบ่อยผมจะมาชิมอันตัวนี้ให้อีกทีดูอีกทีนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาช่อนครับ วันนี้ผมจะสั่งอันนี้แหละ ต้มยำพุงไข่หัวปลานะครับน่าน่ากินน่ากินครับ ครับผมนี่ครับมานะครับ เมนูต้มยำพวงไข่หัวปลานะครับ
มังกร เนื่องจากจีนเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกด้วยขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกาและมีการเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วง
ชามนี้หกสิบบาทเองครับโอ้โหไข่ปลาช่อนนะครับ แล้วก็หัวปลาช่อน ไม่เปรี้ยวไม่เผ็ดก็ขอมะนาวเพิ่มได้โอ้โห น้ำลาย
สิบปีที่ผ่านมาเฉลี่ยสูงถึงร้อยละ
นี่ครับหัวปลาช่อน ต้มยำ
เก้าจุดห้าห้าต่อปีโดย
หกสิบบาทเองครับก็กินก็มีข้าว
World Bank และเป็นตลาดที่มีเศรษฐกิจโตบวกมาตลอด
ข้าวเปล่าให้นะครับก็
จีนเนี่ยก็จะมีความ
ถือว่าสุดยอดผมชิมให้ดูเลยครับ
มี
หกสิบบาทเอง
ที่ใหญ่มาก
ชิมดูน้ำซุปก่อนนะครับ
มีไปใช้ในการนำทางนะคะเพราะผู้ประกอบการอาจจะเป็นคนใหม่หรือจะเป็นคนที่มีทำธุรกิจอยู่เดิมเนี่ยจะสามารถใช้ข้อมูลพวกนี้นะไปเติมต่อสิ่งที่ตัวเองดำเนินการอยู่นะซึ่งจะเป็นประโยชน์มากเนาะ
โอ้ เอาเลย อืม กินกับข้าวข้าวสวยร้อน
ซึ่งการจัดสัมมนาในครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของกรมการค้าต่างประเทศ เพราะได้เสียงตอบรับจากผู้เข้าร่วมสัมมนาอย่างดี
ไข่ไข่ปลาช่อน
โดยกรมการค้าต่างประเทศได้ระดมผู้เชี่ยวชาญที่มากประสบการณ์ทั้งด้านการค้า การลงทุนและวัฒนธรรมของจีน
ไข่ปลาช่อน
มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดจีนในหลากหลายมิติแบบ Edutainment นอกจากนี้ยังมีการอัปเดตข้อมูลสิทธิประโยชน์ทางการค้า ภายใต้ความตกลงเขตการค้าเสรีอาเซียนจีน ฉบับปรับปรุง หรือ เอ ซี เอฟ ที เอ Upgrading Protocol ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจในจีน รวมถึงเพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ที่สนใจจะไปประกอบธุรกิจหรือขยายตลาดไปจีน
อืม อร่อย
คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจเรื่องนี้นะคะ
อืม
เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยเปิดคอม
นี่นี่คือพุงปลาครับพุงปลาช่อน
แท็บเล็ตก็ได้แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอฟ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือเข้าไปที่ Facebook Fanpage ค่ะ พิมพ์ค้นหาคำว่า ดี เอฟ ที to go นะคะ หรือโทรไปที่สายด่วนกรมการค้าต่างประเทศที่เบอร์
พุงปลาช่อน
หนึ่งสามแปดห้า ก็ได้มีสามช่องทางให้เลือกกันค่ะ
ใช่ครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมามีอีกหนึ่งเรื่องครับมาแชร์ประสบการณ์ให้คุณแต่ว่าไม่ใช่เป็นประสบการณ์ของเรา
ค่ะ
เสือปลาช่อน
เป็นประสบการณ์ของแขกรับเชิญครับที่วันหนึ่งถูกเพื่อนเนี่ยแกล้ง
ค่ะ
จะด้วยความสนุกหรืออะไรก็ไม่รู้เอารูปไปแชร์นะแล้วรูปนั้นเป็นรูปที่เจ้าตัวเนี่ยรับไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
จนทำให้เสียความมั่นใจแต่ในขณะเดียวกันก็ยังดึงสติตัวเองกลับมาเพื่อฮึดขึ้นมาสู้จนกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องของรูปร่างและสุขภาพ
ใช่ เนาะนะคะเธอผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้ยังไงสักครู่เดียวค่ะ
เฮียขอยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสาม
ไม่มีคาว
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
ไม่มีคาวเลย
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่
มี
มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสามมีขายมานานแล้ว
กลับมาอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน พบกับอาจารย์สมชัยหนองฮี อาจารย์สุภาพชูโชติอาจารย์พิษณุสกุลโรงวิราช อาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณและอาศิลาพรเขียวอ่อน
อร่อย
ตัวแทนสี่ภาคที่จะผลัดเปลี่ยนกันมาเล่าข่าวทั่วไทย พาไปดูวิถีชีวิตท้องถิ่น ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเริ่ม หนึ่ง สิงหาคมนี้ ดูช่องห้ากดหมายเลขหนึ่งแล้วพบกันนะคะ สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น แคนดี้ฟาร์เมอร์กระเป๋าสวยกันน้ำหลากสีไม่ซ้ำใคร
ไส้ปลาช่อน
เวลาปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องความสวยความงามหรือรูปร่างมันเข้ามารุมเร้านะโอ้โหพูดเลยว่ามันยากที่จะแก้ไขนะฮะแต่ว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้ผ่านจุดนั้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับขอต้อนรับคุณน้ำฝนสุภัตราใจวังแล้วก็คุณบิวตี้นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการดูแลรูปร่างสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตปัจจุบันนี้นะแต่ก่อน
ค่ะ
เนื้อเนื้อปลาช่อน
หน้านี้เล่าซิว่าชีวิตเคยพังอย่างไร
พังในที่นี้คือเวลาเราไปไหนมีแต่คนทักว่าท้องหรือเปล่ามีน้องหรือเปล่า
อืม
หรือบางคนหนักกว่านั้นก็คือคลอดได้กี่เดือนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเหมือนพังเราไม่กล้าออกไปไหนเลยไปไหนมีแต่คนทักแบบนี้
เห็นว่ามีเพื่อนแชร์ภาพด้วยอีก
ใช่ เพื่อนก็เหมือนตลกอะค่ะ แอบถ่ายรูปเรา แล้วก็เอาไปแชร์ต่อๆกัน แล้วก็ไปเม้นต์กันเต็มไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ
ล้อเล่นสนุก
ใช่ใช่เพราะตอนนั้นน่ะฝนตัวใหญ่มาก
อืม
หนัก ห้าสิบห้า ปัจจุบันเหลือ สี่สิบห้า ลดไป สิบกิโลเลยเดือนเดียวนะคะ แล้วก็รอบเอวตอนนั้นประมาณ สามสิบเอ็ด ปัจจุบัน
ได้หัวปลาสองหัวนะครับเขาต้มแบบไม่คาวนะไม่มีกลิ่นคาวปลาเลยนะครับ
อเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่น
ก็ต้องใช้น้ำเดือดๆแล้วก็ใส่พวกสมุนไพรพวกนี้ไปครับ
เราก็จะใช้สูตรที่เข้มข้นเป็นพิเศษนะคะซึ่งสูตรนี้ยังไม่มีวางขายในเมืองไทยนะคะเฉพาะในรายการนี้รายการเดียวเท่านั้นคือโทรไป consult ก่อนได้วันนี้เรามีสิทธิพิเศษนะคะให้กับคุณผู้ชมด้วย
นี่เนื้อปลาช่อนนะครับ มีพุงมีไข่ให้เรียบร้อยครับหกสิบบาทนะครับ ใครผ่านไป มาทางสิงห์บุรีทางจะขึ้นไปทาง นครสวรรค์นะครับ จะอยู่ข้างทางเลยครับแถวบ้านปากบางนะครับลองแวะชิมดูครับ
เพราะว่าตั้งแต่ไป consult ให้เขามาปีนี้เข้าปีที่เก้าแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำปลาช่อนแต่ผมสั่งอันนี้เป็น
ไม่เคยหลอกใครต้องบอกแบบนี้นะคะ
เวลาที่เราคุยกันเนี่ยแล้วหูเธอเป็นแบบนี้ฟัง
ต้มยำพุงไข่หัวปลานะครับก็ถือว่าอร่อยมากครับผ่านเลยครับโอเคนะครับ
ด้วย
เพื่อนๆผ่านมาลองแวะชิมดูครับ
เลิกรายการแล้วก็เธอไม่